คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาเลยครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกท่านเข้าสู่ช่องของนายพีด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่กันในเกม Speed Winner หรือเจ้าแห่งความเร็วหรือผู้ชนะแห่งความเร็วนั่นเองนะครับผมโอ้โหเกมโปรดนายพีมาแล้วนะจ๊ะวันนี้ ก่อนจะไปเริ่มเกมกันครับนายพีมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะจ๊ะเป็นกลุ่มสำหรับแชร์เกมแตกเกมแจกเกมดีใครเล่นตามนายพีแล้วไม่แตกเกมไม่ออกจะเล่นเกมอะไรดีก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผม มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์ข้อมูลเกมกันอยู่ตลอดเวลาเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะ เกมไหนกำลังแตกเกมไหนกำลังแจกเกมไหนกำลังมาก็เข้าไปดูกันได้ในกลุ่มนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์จะจะคลิกลิงก์เข้าไปแล้วเข้ากลุ่มไปแล้วอย่าลืมตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยว่ามาจากใครนะครับผมก็ตอบไปนะว่ามาจากนายพีถ้าไม่ตอบว่ามาจากนายพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะ Speed Winner เนี่ยผมพกมา สองร้อยนะจ๊ะจะกดที่ไม้ละห้าก่อนครับนะเปิดเทอร์โบแล้วไปครับ ลงมา อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง และอีกทีหนึ่ง โอ้โห ไม่มาเลยเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ข่าวว่าอัปเดต patch ใหม่นี่ ลงมา เออ เปิดมาที่ หกจุดสองห้า ไหลต่อไปที่ สามสิบแปด ครับ และดอกนี้คูณ สิบสอง ไปครับผม โอ้โห รู้เรื่องเลยนะ ตกใจหมดเลยครับ นึกว่าจะไม่มานะ โอ้โห มาทีเดียวรู้เรื่องนะห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับรางวัล super mega เดี๋ยวนะพี่ขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะ โอ้โห หูเกือบแตก มาไปกันต่อครับ และเปิดมาที่หกครับผมดอกนี้ โอ้โห ไม่ไหลนะ คูณสามไปได้มาสิบแปดไปต่อ ลงมา อีกทีหนึ่ง และเปิดมาที่สองครับดอกนี้ โอ้โห ไม่ไหลอีกแล้วไหนขยับไปที่ไม้สิบดูสิ และลงมา เปิดมาที่สิบแปดครับ โอ้ยไม่ไหลอีก ไปต่อ ไปอีกที อีกทีนึงเปิดมาที่หกดอกนี้และไหลต่อไปอีกสี่ครับ เออ ไปอีกหนึ่งและลงมา หมดครับผมดอกนี้คูณสามไปได้มาสามสิบสามนะและไปกันต่อ เปิดมาที่สามดอกนี้และไหลต่อไปที่เจ็ดลงมา เออ ไหลต่อไปอีกสองและหมด โอ้โห ไหลน้อยจัด คูณห้าไปได้มาหกสิบและไปต่อ เปิดมาที่สี่ โอ้โห ขาดแถวสามครับ ไม่ไหลนะ ไปต่อ ลงมา เปิดมาที่สิบแปดครับดอกนี้และไหลต่อไปที่ยี่สิบเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิดครับและไหลไปอีกสามครับผมดอกนี้โอ้โห scatter ตึงๆเลยนะได้มาห้าตัวครับหมุนฟรีสิบครั้งและเริ่มเลยจ้าสิบครั้งลงมายังไงเปิดมาดอกแรกที่หกครับและไม่ไหลคูณห้าไปก็เป็นสามสิบนะและเก้าครั้งลงมา เปิดมาดอกนี้ที่สี่ครับผมไหลไหมจ๊ะ โอ้โหไม่ไหลอีกครับและคูณแปดไปได้มาสามสิบสองและแปดครั้งยังไงครับ เออเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า โอ้โหไม่ไหลอีกนะและคูณสิบไปได้มาสิบห้า เจ็ดครั้งลงมา และไม่ไหลโอ้ยได้แต่ตัวคูณและหกครั้ง ไม่มาอีกครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยและห้าครั้ง เปิดมาดอกนี้ที่สิบสองไหลไหม ไม่ไหลอีกครับโอ้โหคูณสิบห้าไปนะได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบและสี่ครั้ง ไม่มาเอ้ยมาครับเปิดมาที่สี่และไม่ไหลครับคูณสิบห้าไปนะได้มาหกสิบและสามครั้งสุดท้าย สองครั้งสุดท้าย และครั้งสุดท้ายครับ เออเปิดมาที่ยี่สิบสี่นะดอกนี้และไหลต่อไปที่สามสิบหกลงมา โอ้โหดอกนี้ มาสวยเอาดอกสุดท้ายนะโอ้โห ดอกสุดท้ายได้มา หนึ่งพันยี่สิบ รางวัล super mega ครับและ scatter รอบนี้โอ้โหเกือบจะไม่สวยแล้วนะ มาเอาเอ้ยไม่ใช่เอามาได้เอาตอนสุดท้ายผมได้มา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะรับรางวัลครับขยับเพิ่มไปที่ไม้ห้าสิบเลยละกันนะและไปครับ ลงมา ลงมา ลงมาอีกทีโอ้โหตัวคูณอย่างเยอะและลงมา ลงมาอีกทีหนึ่งเปิดมาที่ห้าดอกนี้และไม่ไหลสะแพบไปต่อ และ เออเปิดมาที่ เจ็ดจุดห้า ไหลต่อไปที่สองร้อยเจ็ดสิบและโอ้โหตัวคูณไม่ยอมมาครับ ได้มา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า นะและไปต่อ เปิดมาที่ยี่สิบและ scatter ขาดตัวเดียวจำมาไหมจ๊ะ โอ้โหไหลต่อไปยี่สิบห้าครับและ scatter มาไหม มาไหม ยังไม่มาครับไหลต่อไปอีกสามสิบและ scatter scatter โอ้โหยังไหลต่อไปอีกแปดสิบสองครับเอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่วะดูไม่ทัน โอ้ยในพีตาลายนะและโอ้โหดอกนี้มาอีกสองร้อยเก้าสิบห้าครับผม โอ้โห และเรียบร้อยครับ scatter มาแล้วและยังไหลต่อไปอีกนะโอ้โหดอกนี้และคูณเจ็ดไปครับได้มา สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสองจุดห้า รางวัล super mega พร้อมกับ scatter สี่ตัวสวยๆเลยนะหมุนฟรีแปดครั้งครับที่ไม้ห้าสิบเริ่มเลยจ้า และลงมายังไง เปิดมาดอกแรกที่ห้าสิบครับโอ้โหไม่ไหลไม่มีตัวคูณด้วยและเจ็ดครั้ง ไม่มาหกครั้ง และเปิดมาดอกนี้ที่ สองจุดห้า ครับโอ้โหตัวคูณก็ยังไม่มานะ และดอกนี้เปิดมาที่ สามสิบสองจุดห้า ไหลต่อไปหนึ่งร้อยสิบห้าและไปต่อยี่สิบครับยังไงไหลไปอีกหกสิบและลงมา โอ้โหหมดได้มาแค่คูณสองโอ้โหตัวคูณไม่ออกเลยนะรอบนี้ได้มาสี่ร้อยสี่เอ้ยสี่ร้อยห้าสิบห้าครับและสามครั้งสุดท้าย เปิดมาที่เจ็ดสิบห้า ไหลต่อไปอีก สองจุดห้า และหมดคูณแปดไปครับนะดอกนี้ได้มาแค่หกร้อยยี่สิบครับก็ไม่แค่หรอกก็เยอะอยู่นะ และดอกนี้เปิดมาที่เก้าสิบครับ เออไหลต่อไปยี่สิบห้าและโอ้โห เครื่องมือไม่ยอมมาแถวสองนะครับผม คูณสิบไปครับได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รางวัลก็โตและครั้งสุดท้ายลงมา โอ้โหไม่แถมเลยนะ และ scatter รอบนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ครับนะได้มา สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า รางวัลทั้งหมดของ scatter รอบนี้ครับรับรางวัลจ้า และขยับเพิ่มไปที่ไม้สองร้อยแล้วกันและลงมา เปิดมาที่ยี่สิบครับไหลต่อไปอีกแปดสิบและลงมา คูณสามไปครับดอกนี้ได้มาสามร้อยนะและไปต่อ เปิดมาที่ยี่สิบอีกทีนึงไหลไปอีกสิบลงมา หมดคูณสองไปครับได้มาหกสิบและไปต่อ เปิดมาที่หนึ่งร้อยหกสิบดอกนี้โอ้โหไม่ไหลนะคูณสี่ไปได้มาหกร้อยสี่สิบครับและไปต่อ ขอสักหมื่นพอแล้วลงมา ลงมา เปิดมาที่สิบดอกนี้และโอ้โหล้อไม่ยอมมาแถวแรกนะครับ โอ้โหเสียดายนะดอกนี้ไม่งั้นสวยงามจะจัดเลยนะ ได้มาแค่ยี่สิบและไปต่อครับเปิดมาที่ยี่สิบอีกทีนึง โอ้โหไม่ไหลอีกไปอีกที เปิดมาที่สองร้อยสามสิบโอ้โหไม่ไหลอีกนะและลงมาลงมา อีกทีนึงขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อยเปิดมาที่ยี่สิบไหลไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบและหมดคูณสองได้มาสองร้อยแปดสิบครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยและลงมา ลงมา โอ้ย ไม่มาเลย ผมว่าผมพอแค่นี้ละกันนะครับนะ เติมแรกมาหลักร้อยได้มา ห้าพัน ครึ่งหมื่นก็คุ้มอยู่นะครับนะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปตามช่องสำรองหมายเลขสองและหมายเลขสามกันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมคลิกลิงก์เข้าไปแล้วอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะเดี๋ยวจะทำให้ในพิมพ์ไม่เตือนนะครับที่ทำให้พลาดสิ่งดีๆไปนะจ๊ะคลิกลิงก์เข้ากลุ่มไปแล้วอย่าลืมนะผมตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยว่ามาจากใครแล้วตอบไปว่ามาจากนายพีนะครับถ้าไม่ตอบว่ามาจากนายพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะเตือนเป็นรอบที่สองของคลิปนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมกันนะ สำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่บุยบุยจ้า